ถ้าหากคุณกำลังมองหาหนังเกี่ยวกับบ้านๆ หนังที่เป็นเรื่องราวของความรักวุ่นๆ ที่ขอบอกเลยว่าสนุกครบรสเหมือนส้มตำที่ใส่พริกเผ็ดๆยังไงอย่างนั้น จะแซ่บจะนัวขนาดไหนไปดูกันเลยครับ
ดูหยังดี ชาแนล ช่องที่จะพาคุณไปดูสิ่งที่น่าสนใจ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับ Iron Man อีกเช่นเคยนะครับ จากช่องดูหยังดี ศูนย์รวมความสนุกแบบครบวงจรที่ช่องนี้ช่องเดียวดูหยังดีครับ วันนี้จะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับหนังเรื่องนี้ครับ เรื่องส้มปลาน้อยนะครับ ซึ่งเรื่องส้มปลาน้อยก็เป็นเรื่องราวความรักวุ่นๆของส้ม แม่ค้าส้มตำสาวสวย แซ่บซ่า แต่ฝีมือการตำไม่ธรรมดาที่เปิดร้านเล็กๆอยู่ในต่างจังหวัด นั่นก็คือจังหวัดยโสธร โดยมีแม่เดือนและพ่อสอน พ่อแม่แท้ๆของส้มที่คอยช่วยส้มพัฒนาสูตรส้มตำ ด้วยนิสัยห้าวๆ ลุยๆ ใจถึง เลยมักจะสร้างเรื่องวุ่นอยู่เสมอ แต่ในสายตาของน้อย หนุ่มเกษตรกรหน้าใสใจซื่อ ที่มีอาชีพทำส้มปลาน้อย ส่งขายให้กับร้านของส้ม กลับเห็นมุมที่อ่อนโยนของส้ม น้อยมักจะเอาข้าวจี่รูปหัวใจมาฝากส้มทุกครั้งที่เจอเพื่อหวังที่จะสานสัมพันธ์ ซึ่งจากเพื่อนสนิทตั้งแต่เด็กๆจนกลายมาเป็นแฟน แต่ความรักของเขาทั้งสองคนนั้นต้องมีอุปสรรคเมื่อส้มบังเอิญมาเจอกับปลา นักธุรกิจหนุ่มจากกรุงเทพที่กลับมายโสเพื่อมาเปิดโรงงานทำน้ำปลาร้า และปลาชอบส้มตั้งแต่แรกพบ และปลาไม่รอช้าที่จะจีบส้ม และรีบบอกความรู้สึกดีๆที่มีต่อส้ม จนทำให้ส้มนั้นตั้งตัวไม่ทัน ทั้งน้อยและปลาต่างมีเหตุการณ์ที่ทำให้ส้มประทับใจ เพราะน้อยเป็นคนดีจริงใจ ส่วนปลาเองก็เป็นคนที่มีความสุภาพ เรียบร้อย เอาใจเก่ง แถมมีมุมมองที่ก้าวไกล ทั้งส้ม ปลาและน้อย มักจะเอาเรื่องราวของตัวเองมาปรึกษาพระมหาชัย พระนักพัฒนาพระ <laughs> ขออภัยครับ พระนักพัฒนาที่เดินทางจากจังหวัดนครพนมมาจำวัดที่จังหวัดบ้านเกิด นั่นก็คือจังหวัดยโสธร ซึ่งหนังเรื่องนี้นะครับ ก็เป็นหนังไทยแนวตลกขบขันที่ถ่ายทำในต่างจังหวัด พูดภาษาท้องถิ่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของบ้านเรา ซึ่งเป็นภาษาที่น่ารัก ฟังแล้วเกิดความสนุกตามไปด้วยจริงๆครับ เรียกได้ว่าเรียกเสียงฮาได้ตลอดทั้งเรื่อง สำหรับเรื่องปลาส้มน้อยนี้นะครับ เขาบอกกันว่าเป็นภาคต่อมาจากส้มผักเสี้ยน หรือที่เรียกเสียงฮามาก่อนหน้านั้นแล้วเช่นกันครับ เรื่องส้มปลาน้อยเป็นชื่อเรียกของตัวละครของแต่ละคนที่นำแสดงโดยน้องอุ้มอิสยา เป็นแม่ค้าส้มตำในจังหวัดยโส ส่วนคุณปลาแสดงโดยครูเต้ยที่เป็นผู้ดีมาจากกรุงเทพและน้อย แสดงโดยหนุ่มโตโน่ เป็นคนทำปลาส้มน้อยที่ส่งให้ร้านส้มตำขายนั่นเองครับ โดยรวมแล้วนะครับในเรื่องนะครับก็จะมีการพูดภาษาอีสาน แล้วก็มีการนำเอาอาหารพื้นเมืองมาผสมผสานในการบอกรักหนุ่มๆสาวๆเช่นการเอาข้าวจี่มาทำเป็นรูปหัวใจ ซึ่งมองแล้วก็ดูน่ารักอีกแบบนะครับคลาสสิกไปอีกแบบนึงเลย ซึ่งเหตุการณ์ในแต่ละ part เนี่ยที่เอามารวมกันนะครับก็ถือว่ามีความเหมาะสมแล้วก็ลงตัวพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็โดยรวมแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นหนังรักที่มีความมินิมอล ในรูปแบบของชนบท รูปแบบของภาคอีสานนั่นเองนะฮะ ดูแล้วก็รู้สึกไม่เครียดนะครับเหมาะกับช่วงนี้ที่คนส่วนใหญ่ก็คือมีความเครียดหลายๆอย่างนั่นเองนะฮะทั้งปัญหาระดับตนเองระดับปัญหาหมู่บ้านระดับประเทศระดับโลกอะไรเงี้ยซึ่งถ้าดูหนังเรื่องนี้แล้วผมรับรองได้ว่าจะทำให้คุณน่ะมีรอยยิ้มที่มากขึ้นแล้วก็ชวนให้หัวเราะ ได้ด้วยนั่นเองครับที่สำคัญเลยนะครับก็สามารถดูได้ทุกเพศทุกวัยเลย สำหรับใครนะครับที่อยากจะดูหนังเรื่องนี้เนาะก็แนะนำเลยนะครับเพราะว่า มีความเหมาะสมน่ารักมุ้งมิ้งนะฮะก็คือไม่เยอะจนเกินไปพอเหมาะพอควรนะครับมีการสอดแทรกวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่สามารถสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่มีการช่วยเหลือกันเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องเหมือนครอบครัวและท้ายที่สุดนะครับก็คงแล้วแต่เราว่าจะเลือกชีวิตไปในทิศทางแบบไหนซึ่งความโชคดีจริงๆก็คือได้เห็นชีวิตจริงในจังหวัดยโสธรหรือว่าพื้นที่ใกล้ๆโดยรอบในแถบภาคอีสานนั่นเองนะครับนี่คือข้อดีของหนังเรื่องนี้เลยเนาะ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้นะครับหรือว่ายังไม่ได้ดูหนังเรื่องว่าส้ม เรื่องส้มปลาน้อยเต็มเรื่องเนาะก็สามารถดูได้ตามช่องทางที่ตนเองสะดวกเลยนะครับผมนะ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ ดูอย่างดีเนาะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ใครที่รู้สึกว่าใช่ก็กดแชร์นะครับที่สำคัญเลยอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้กับ Iron Man และทีมงานดูอย่างดีด้วยนะครับหรือว่าถ้าอยาก รับชมคลิปแบบนี้บ่อยๆหรือว่าอยากจะดูคลิปประมาณไหนนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับอยากจะดูหนังเรื่องไหนให้สปอยหนังเรื่องไหนรีวิววิจารณ์หนังเรื่องไหนหรือพาดูอะไรยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ Iron Man จะกลับมาทำคลิปถัดไปนั่นเองสำหรับวันนี้ Iron Man และทีมงานดูอย่างดีขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย